สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการดุลยภาพบำบัดมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องดุลยภาพบำบัดกับการแพทย์เชิงบูรณาการนะครับวิทยากรรับเชิญครับวันนี้ได้ขอเชิญรองศาสตราจารย์ดรวันชัยนะครับศิริชนะ ขณะนี้ท่านอาจารย์เป็นประธานกรรมการอำนวยการมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงและก็ในอดีตท่านอาจารย์เคยเป็นปลัดทบวงมหาวิทยาลัยเคยเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงและก็มีโครงการต่างๆนานาที่เคยทำมานะครับพร้อมทั้งอาจารย์ลดาวัลย์ สุวรรณกิตตินะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ ครับ อาจารย์ครับเจอท่านอาจารย์แล้วนี่ต้องผมต้องรีบถามเลย <laughs> เพราะว่าเวลาอาจารย์มีเวลาจำกัด ทำไมแม่ฟ้าหลวงถึงคิดโปรแกรมใหม่ๆทางการแพทย์หรือทาง สุขภาพขึ้นมาครับอาจารย์ที่แตกต่างไปจากแนวคิดเดิมๆครับอาจารย์ครับ
ก็ถ้าตอบแบบธรรมดาก็คือโลกมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็
ครับ
วิทยาการใหม่ๆมันก็มีเยอะ
ครับ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับทางการแพทย์เนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องพยายามหาทางที่จะทำให้ ผู้ป่วย
ครับ
หรือว่าผู้ซึ่งได้รับความลำบากลำบนเดือดร้อนทางด้านสุขภาพทั้งหลายแหล่นั้นเขาได้รับการบำบัดดูแล
ครับ
ในวิธีที่ดีที่สุด
ครับ
เพราะว่าโดยธรรมชาติทุกคนเนี่ยเมื่อเจ็บป่วยก็ก็อยากจะหาย
ครับ
แล้วก็ทำยังไงถึงจะหายได้อย่างดีที่สุดนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีวิธีการที่หลากหลายที่สามารถจะทำได้นะครับ
ครับ ครับทีนี้ผมเห็นสังคมไทยที่ผ่านมาครับอาจารย์เวลาเรามีแนวคิดอะไรใหม่ๆเวลาเข้ามาใส่โปรแกรมเข้ามาในสังคมมันจะถูกต่อต้านนะหลายฝ่ายไม่เข้าใจและผมเชื่อว่าในวงการแพทย์อันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาเหมือนกันครับอาจารย์ครับ
ก็ธรรมดาครับอะไรที่คนเขาเคยมา
ครับ
แล้วเราไปเปลี่ยนแปลงเขาอย่างเขาเคยบอกว่าอย่างนี้ดีแล้วเราไปบอกอีกอย่างหนึ่งดีเขาว่าต้องต่อต้านไว้ก่อน
ครับ ครับ
แต่ผมคิดว่าในโลกยุคปัจจุบันนี้เนี่ย วิทยาการต่างๆมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว
ครับ
คนซึ่งเคยคุ้นเคยกับเรื่องเดิมซึ่งคิดว่าดีนั้นเนี่ยก็คงจำเป็นต้องเปิดใจกว้าง
ครับ
ที่จะรับรู้รับทราบว่ามันมีอะไรที่ดีกว่าหรือเปล่า
ครับ
อย่าเพิ่งปิดประตูซะทีเดียวเพราะถ้าปิดเลยก็คือ
ครับ
เหมือนคนที่อยู่ในโลกแคบนะครับ
ครับ ทีนี้อย่างแนวคิดของท่านอาจารย์ลดาวัลย์เนี่ยเป็นเรื่องใหม่ๆเนี่ยทำไมมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงถึงสนใจเรื่องพวกนี้ครับอาจารย์ครับหรือว่าแนวคิดการแพทย์อื่นๆเหมือนกันนอกจากของท่านอาจารย์ลดาวัลย์นะครับ
ที่จริงเรื่องที่คุณหมอรัตดาวันคิดเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับดุลยภาพบำบัด
ครับ
ไอ้ดุลยภาพบำบัดเนี่ย ถ้าเผื่อว่า ตามความเข้าใจของผมเองเมื่อมีความเข้าใจตอนแรกนี่ก็คือว่า เป็นการบำบัดโดยทำให้ร่างกายนั้นมีความสมดุล
ครับ
นะครับอะไรก็ตามแต่ที่สมดุลแล้ว มันก็จะดีกว่าไม่สมดุล
ครับ
นะครับ
ไม่ใช่เฉพาะสุขภาพนะครับอาจารย์
ยืน ไม่ใช่เฉพาะสุขภาพทุกอย่างนะครับ
ครับ
ตึกราบ้านช่องถ้าตั้งไว้อย่างสมดุลก็ไม่ล้มร่างกายของคนเราถ้าเผื่ออวัยวะทุกอย่างมีความสมดุล
ครับ
มันก็ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
หัวใจความรักด้วยไหมครับอาจารย์
ก็ทุกอย่างนะครับ <laughs> ทั้งร่างกายจิตใจเพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนนี่จะว่าไปแล้วมันเกิดมาด้วยความไม่สมดุลทั้งนั้นนะ
ครับ
เพราะว่าเวลาอยู่ในท้องพ่อท้องแม่ออกมาเนี่ยตั้งแต่ปฏิสนธิหรือว่าตั้งแต่เป็น
อืม ครับ
เริ่มต้นชีวิตเนี่ยมัน
ครับ
จะหาคนซึ่งอวัยวะสมบูรณ์ทุกส่วนเนี่ยมันยาก
ครับ
ทีนี้พอเกิดมาแล้วเนี่ยเราก็ทำให้มัน พยายามรักษาความ ไม่สมดุลที่มีมาแต่เกิดให้อยู่ในสภาพดีที่สุดอย่าไปอย่าให้มันเลวร้ายกว่านั้น
ครับ ครับ
ทีนี้ผมก็มองภาพว่าสิ่งที่คุณหมอรดาวัลย์ทำอยู่ก็คือ พยายามทำให้ อวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ยมันอยู่ในสภาพซึ่งสมดุล
ครับ
ตามธรรมชาติที่ควรจะเป็นเนี่ยให้มากที่สุดอะไรที่มันไม่สมดุลก็ปรับมาสู่ความสมดุล
ครับ
ทีนี้พูดถึงสมดุลนี้มันก็เลยกลายว่าเอ๊ะอะไรสมดุล
ครับ
ก็คือความพอเหมาะพอดีพอสมควรที่อวัยวะต่างๆในร่างกายจะสามารถ
ครับ
อยู่ได้อย่างดี
ครับ
กับเราเนี่ยนานที่สุด
แต่ตอนนี้ผมเห็นก่อนเลือกตั้งการเมืองก็ไม่สมดุล <laughs> เศรษฐกิจก็ไม่สมดุลครับอาจารย์แกว่งทีนี้อาจารย์อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ว่า มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยสรุปกันแล้วจะมีแนวคิดใหม่ยังไงครับอาจารย์ทางการแพทย์ตรงนี้
คือจริงๆแม่ฟ้าหลวงเป็นมหาวิทยาลัยใหม่นะครับ
ครับครับ
แล้วเราเองเรายังไม่มีคณะแพทย์แผนปัจจุบัน
ครับ
อย่างที่คิดกันนะครับ
ครับ
แต่เราก็ไปไกลกว่านั้นก็คือเราพยายามมองภาพว่ามีอะไรที่เราสามารถจะเดินไปข้างหน้าได้ก่อน
ครับ
แล้วทำให้ไอโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมันเดินไปได้ เรื่องของสุขภาพอนามัยก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่เราก็มามองว่ามันมีการแพทย์ รูปแบบใดบ้างที่เราสามารถจะเดินไปได้ก่อนโดยไม่ขัดหลักการกับการแพทย์แผนปัจจุบัน
ครับ
เพราะผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเพื่อความสุขของมวลมนุษย์นั้นเนี่ยมันสามารถเดินไปด้วยกันได้ทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อเห็นว่าการแพทย์ดุลยภาพบำบัด ที่คิดกันขึ้นมาเวลานี้มันก็เป็นทางเลือกที่ มันผมคิดว่าก็เป็นทางที่ดีสำหรับพี่น้องประชาชน
ครับ
ไม่มีอะไรเสียหายเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราจะหยิบขึ้นมาแล้วก็เผยแพร่แล้วก็ให้การศึกษากับคนทั่วไปได้
ครับ ครับ
เพื่อเขาจะได้ดูแลบำบัดตัวเองได้บ้างเนี่ย
ครับหมายฟังอย่างนี้อยากให้เพื่อนผมนะสามีภรรยาเป็นหมอทั้งสองคนนะหมอเพื่อนผู้ชายผมนะเป็นหมอวิทยาศาสตร์แต่ไปชอบกินยาสมุนไพรพื้นบ้านแต่ว่าภรรยาเป็นหมอก็ไม่ยอมรับสมุนไพรพื้นบ้านอยากให้ฟังอาจารย์พูดจังเลย
นะครับ
สามีภรรยา
ใช่
ก็ ก็ธรรมดาครับ
ครับ
แล้วแต่ความเชื่อ
ครับ
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในที่สุดต้องมาสู่ความจริง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิสูจน์ให้คนเห็นได้ว่าวิถีทางต่างๆที่เราจะเลือกสรรมาเพื่อทำให้ พี่น้องประชาชนมีความสุขขึ้นนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มันพิสูจน์ให้เห็นได้
ครับ ครับ
ผมเนี่ยมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันต้องอธิบายได้ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์
ครับ
อย่างสมดุลเนี่ยสมดุลยังไงอวัยวะสมดุลอย่างไร
อืมครับ ครับ
อันนี้มันมันต้องอธิบายทางโครงสร้างทางกายภาพได้ทั้งนั้นนะครับ
ครับ คือที่อาจารย์พูดนี่มันละเอียดมากต้องใช้เวลาอย่างเช่นผมฟังทางเลือกทางเลือกผมไม่เข้าใจอะ
ใช่
อะไรอะครับอาจารย์ทางเลือกหรือว่าผมมีถนนหลายสายแล้วผมแล้วผมเลือกอะไรโดยพื้นฐานอะไร
คือคำว่าการแพทย์ทางเลือกเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษที่เป็น alternative medicine
ครับ ครับ ครับ
ที่เราก็แปลกันว่าเป็น ว่า alternative แปลว่าทางเลือก
ครับ
แต่ความจริงเนี่ย ผมเนี่ยอยากจะพูดว่ามันหมายความถึงว่าเป็น วิธีการที่หลากหลาย ที่สามารถจะใช้ในการบำบัดรักษาได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคำว่าทางเลือกเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ว่าเราจะเลือก จะเลือกกินก๋วยเตี๋ยวเลือกกินข้าวผัดเลือกกินสลัดมันเลือกได้ทั้งนั้น
ซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน
แต่ละอันไม่เหมือนกันนั้นก็แล้วแต่แต่นี้ว่าเมื่อใช้กับการบำบัดรักษาเนี่ยผมก็เชื่อในโลกนี้มันก็มีวิธีการบำบัดรักษามากมาย
เหมือนกัน ครับ
ไม่งั้นมนุษย์เนี่ยอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงวันนี้มันคงตายกันไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเขาจะมีวิธีการบำบัดรักษาเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
จนกระทั่งมีการแพทย์แผนปัจจุบันเข้ามาเนี่ย
ครับ
เราก็มา เน้นทางด้านนี้อยู่ค่อนข้างมาก
ครับ
แต่ความจริงเนี่ยผม คิดในฐานะคนธรรมดาเนี่ยนะครับว่า
ครับ
คนโบราณเนี่ยอยู่กันได้ก็เพราะเขามีวิธีการของเขา
ครับ
นะครับแต่มันอาจจะไม่ใช่ดีที่สุด และณวันนี้ก็ยังไม่มีวิธีไหนดีที่สุด
ครับ
แต่ทำไมเราไม่เลือกหรือว่าหาทางไอ้ทางที่มันดีที่สุดและจะใช้กับคนได้เนี่ยมาใช้ในวิธีปัจจุบัน
ครับ
วิถีปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องการความหลากหลาย
ครับ
ของการที่จะ ดูแลตัวเองเช่นเดียวกัน
ครับ ครับอาจารย์ลดาวัลย์ครับอย่างของแนวคิดอาจารย์นี่เป็นทางเลือกไหมครับ
จริงๆ อย่างที่พูดนะนะนี่ที่ท่านนิการพูดแล้วมันเป็นการบูรณาการ
ครับ บูรณาการ
ถูกไหมคะจริงๆบูรณาการเนี่ยมันต้องเข้าไปแทรกในชีวิตว่า ตอนไหนระยะไหนที่ต้องใช้อะไรมันต้องใช้ด้วยกันทั้งระบบ
ครับ ครับ ครับ
อย่างที่ท่านนิการพูด
หาสิ่งที่ดีที่สุด
ถูกต้องค่ะ
สำหรับแต่ละคน
อย่างเช่นคนหกล้มไปถูกไหมคะเราบอกว่าหกล้มไม่มีแผล
ครับ ครับ
ถ้ามีแผลเราก็ต้องผ่าตัด
ครับ
แต่ว่าถ้าหกล้มไปเสียสมดุลอย่างที่ท่านการพูด
ครับ
เราก็ต้องปรับสมดุล
ครับ
แต่นี่ไม่มีใครพูดเลย
ครับ
เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่จะมันจะเกิดโรคหลากหลายเพราะฉะนั้นมันคือบูรณาการไปทั้งระบบว่าอะไรใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่ที่มีธรรมชาติ
ครับ ก็เลยครับก็เลยขออนุญาตอาจารย์ว่าแนวคิดที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงคิดล่าสุดนะครับที่จะเปิดหลักสูตรใหม่ๆในระดับปริญญาโทใช่ไหมครับ
บูรณาการ
ครับ
อืม
ก็คือจริงๆอยากให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ความรู้ กับ บรรดาแพทย์ต่างๆด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการบำบัดรักษาเนี่ยมันยังมีอีกหลากหลายวิธี
ครับ ครับ
ที่เราจะต้องศึกษาเพื่อที่ว่าจะได้เอาไปใช้ในเวลาและโอกาสที่เหมาะสมกับคนไข้
ครับ
อย่างเช่นเรื่องดุลยภาพบำบัดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สามารถกระทำได้ไม่ยาก
ครับ ครับ
แต่มีข้อแม้แต่ต้องเข้าใจ แต่ต้องเข้าใจหลักการของคำว่าดุลยภาพบำบัดคืออะไร
ครับ
แล้วมันก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดกันทั่วๆไปว่าใช้ดุลยภาพบำบัดทำอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ห้านาทีสิบนาทีมันอาจจะไปไม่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 ชัดเจนนะ
ใช่
อาจารย์ครับทีนี้สิ่งที่อาจารย์พูดมันเป็นหัวใจที่เราไม่ค่อยพูดเช่นเราพูดอะไรเรามีแต่คำอะแต่เราไม่รู้ว่าไอ้คำลึกใต้คำนั้นคืออะไร
ครับแล้วจะผิด
อืมนี่
ครับ
<laughs> ไม่ว่าการเมืองไม่ว่าสุขภาพไม่ว่าเศรษฐกิจเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
นี่ไงฮะถึงจะนี่ นี่ไงฮะถึงต้องทำหลักสูตร <laughs> ค่ะใช่
ทีนี้อาจารย์บอกว่าต้องเน้นให้มีความรู้ด้วย
ต้องมีความรู้ไม่งั้นอะไรก็ตามแต่ที่ทำโดยไม่รู้เนี่ยมันมีโอกาสพลาดตรงนั้น
ค่ะ ใช่ น่ากลัว
ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับวิชาชีพ
อืม เสียหาย ใช่
ครับ
อย่างดุลยภาพบำบัดของคุณหมอระดาวัลย์เนี่ยผมว่าหัวใจสำคัญคือ ทำให้คนที่ ทั่วไปเนี่ยรู้แจ้งรู้ชัด
ครับ
รู้ประจักษ์รู้วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องถ้ารู้ทุกอย่างแล้วเนี่ยมันก็พิสูจน์ได้
ครับ
ว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะเกิดผลอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้เพราะอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามันจำเป็นต้องเรียนต้องรู้
ครับ
ถ้าไม่เรียนไม่รู้
ใช่
ก็ทำไม่ได้
ฟังอย่างนี้อาจารย์ครับเป็นไปได้ไหมที่หลักสูตรแพทยศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยมันคนละครึ่งละครึ่งนะครับอาจารย์ แบบเดิมครึ่งแบบทางเลือกใหม่ๆครึ่งเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
มัน ที่จริงพูดไปแล้วมันก็ทางใครทางมันเหมือนกันนะครับแต่
สร้างใจทางมัน
แต่นะทางใครทางมันคือหลักสูตรแพทยศาสตร์ปัจจุบันนั้นก็เป็นวิธีการที่ดีที่เหมาะสม
ครับ ครับ
ใช
ครับ
ใน่ทางหนึ่ง
ครับ
แต่การแพทย์ที่เราว่ามีหลากหลายวิธีนั้นมันก็เป็นอีกทางหนึ่ง
เสริมอืมไปเสริม
ครับ
แต่คำถามคือเราจะเอาทั้งสองอันนี้
ซึ่งกันและกัน ค่ะ
มา
มาบูรณาการมาเสริมเข้าด้วยกัน
เสริม ใช่ค่ะใช่
เพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ป่วยได้อย่างไร
ครับ
อืม
อันนี้คือหัวใจ
ใช่
ครับ
หัวใจคือทำไงที่เราจะบูรณาการ รูปแบบวิธีการรักษาต่างๆนั้นเข้าด้วยกันเพื่อที่จะทำให้
ใช่
ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด
นี่ผมคิดไปถึงว่าในโรงพยาบาลถ้าป่วยเป็นอย่างนี้มีโอกาสเลือกหลายๆช่องอย่างนั้นหรือเปล่าครับอาจารย์
คงผู้ป่วยเลือกเองเนี่ยผมว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้เพราะผู้ป่วยไม่ได้มีความรู้
ลำบากใช่ไหมครับ ครับ ครับ
แต่ต้องมีคนซึ่งรู้
ค่ะเป็น
ครับ
เช่นแพทย์เนี่ยที่บอก
แกนที่อธิบายค่ะ
ครับ
วินิจฉัยแล้วอย่างนี้เนี่ยต้องเข้าห้องผ่าตัดทันที
ครับ
ขืนไม่เข้าห้องผ่าตัดตายเดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าวินิจฉัยแล้วยังไม่ต้องเข้าแต่ไปทำวิธีนี้ดีกว่า
หนึ่งสองสามครับ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สามมันก็เป็นวิธีการที่เหมาะสมที่สุด
อืมใช่
ครับ
ผมใช้คำว่าแพทย์จะเป็นผู้บอกวิธีการที่เหมาะสมที่สุดที่จะให้ผู้ป่วยได้รับการบำบัดอย่างไร
ครับครับ
แต่ แพทย์คนนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้อง
เข้าใจ
มีความเข้าใจ
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับวิธีการต่างๆโดยชัดแจ้ง
ครับ
ไม่งั้นก็อธิบายไม่ถูก
ครับ
ใช่
นะครับไม่ถูกนะครับ
ครับทีนี้ที่ผ่านมาแล้วที่ผมฟังเนี่ยบางคน ลูกๆเนี่ยชอบเรียนถามที่พ่อแม่อยากให้เรียนนะ คนที่มาเรียนแพทย์เนี่ยอาจารย์นะควรจะเป็นคนยังไงหรือควรจะเป็นคุณสมบัติยังไงจิตใจยังไงครับอาจารย์
ก็จริงๆเนี่ยคนเรานี่มันมีสองอย่าง
ครับ
ความชอบความถนัดความอยาก
อ๋อความ
อะไรนะฮะ
ความอยากเลย
อยากเป็นหมอ
ครับ
แต่ว่า ไม่ชอบดูแลผู้อื่น
อ้าวนี่ก็ไม่ได้เลยครับอาจารย์
ไอ้อย่างนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
อยากเป็นหมอตามคนอื่นเพราะเห็นว่าเป็นอาชีพที่หาเงินง่าย
ครับ
อย่างแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยใจไม่ได้รักอาชีพนี้หรอกไม่ได้ต้องการดูแลผู้อื่นด้วยใจเมตตา
ครับ
ไม่ต้องการที่จะทำให้เขาหาย
ครับ
ไอ้อย่างนี้เป็นไม่ได้
ครับ
หรือว่าคนซึ่ง คิดเลขไม่เก่งทำ ค้าขายไม่เป็นแต่ไปเรียนบริหารธุรกิจมันอาจจะไปยาก นะครับ
ครับ
มันมีสมัยหนึ่งสมัยหนึ่งที่ฮิตกันเรียนนิเทศศาสตร์
ครับ
นะครับทุกคนอยากเรียนนิเทศศาสตร์หมดแต่ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ย พูดกับใครไม่เป็นเลย
ครับ
มันอันนี้มันเรียกว่าไปแห่ตามคนอื่น
ครับ
ใช่
กับการที่ ตัวเองไม่ถนัดเพราะฉะนั้นตัวเองจะทำอะไรต้องถนัดด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
ครับไม่ใช่ตามๆกัน
โอ้ตามเขานี่ตายหมดนะครับ
ครับ จากนั้นแล้วแล้วอาจารย์ทำงานมหาวิทยาลัยมาเยอะไอ้ข่าวข่าวที่มันซื้อใบซื้ออะไรกันมันอาจารย์ฟังแล้วเป็นไงครับอาจารย์
ก็เป็นกิเลสของคน
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งคนซื้อก็อยากได้ใบ
คนขายก็
คนขายก็อยากได้เงิน
ได้
โอ้โห
เพราะฉะนั้น demand กับ supply นี่ตรงกัน
พอดีกันอันนี้สมดุลเลยครับอาจารย์
สมดุลแน่นอนนะครับ
อาจารย์นะมันไม่สมดุลเพราะมันของปลอมครับอาจารย์ มันของไม่จริง
สมดุลแบบปลอมๆ
อ๋อสมดุลปลอมเข้าใจแล้วครับ อาจารย์ครับเอ่อมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่แนวคิดอะอาจารย์แนวคิดเมื่อกี้อาจารย์ขยายอีกหน่อยได้ไหมครับว่าหลักสูตรใหม่ที่เปิดในระดับปริญญาโทเผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านมีความสนใจในโครงการของอาจารย์นะฮะ
ค่ะ อืม อืม
ก็ที่จริงเราจะ